ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
ขอแป้งหอมชรากระป๋องหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ
เขาบอกเลยว่าหอมมากๆหอมจนใช้แทนน้ำหอมได้เลยอ่ะ
ไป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 โอ้ยร้อน
ชอบมาก
นั่งหลบร้อนแถวนี้ก่อนตรงเนี้ยร่มๆเออ
ได้ได้ได้พี่
อะไรจะร้อนขนาดนี้เฮ้ย เฮ้ย สอง
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
หานี่ โอ้โห
รอคนไม่มีใจเหมือนรอรถไฟที่สนามบิน
อกไก่ก็ต้องมีคนหมักอกหักก็ต้องมีคนใหม่
เออ โอ้ย แหม กินข้าวก็ต้องใส่จานถ้าอยากรักกันนานๆก็ต้องใส่ใจอะเจ๊
มุกเสี่ยวมีเป็นพันแต่คนสำคัญมีคนเดียว
เออ
เป็นไรครับ
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาจีบกันแบบนี้เลยเหรอ
ใครจีบใครครับ
เอ้าก็พี่สองคนน่ะมาแซวหนูเมื่อตะกี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครแซว
ก็พี่ไง
ฉันไม่ได้แซว นี่ฉันมองไปที่ป้ายนี่ไม่รู้ใครเขาเขียนอะไรไว้เนี่ยเออ เนี่ย
โอ้ยนึกว่าแซว นี่
อะไร
ถ้าไม่จีบเนี่ยก็นั่งเฉยๆเดี๋ยวโดนเธอเสยเอานะเว้ย
โอ้ย
ไปไปไป
โหซะด้วย
จะอยู่ทำไมอ่ะเดี๋ยวจะโดนทีนกระเทยไปสิเสียสวนหมดอ่ะ
เออ
ทำให้โมโห ใครมาเขียนไว้วะ